สวัสดีครับวันนี้ครับเรากลับมาอยู่กันเหมือนเดิมครับกับ TDED เก้าสิบเก้า ครับแล้วก็ วิเคราะห์วิจารณ์เหมือนเดิมครับแล้วก็มาดูผลบอลเมื่อวานกันหน่อยดีกว่าครับเมื่อวานเนี่ยเราให้ไปทั้งหมดห้าราคานะครับซึ่งยกหนึ่งครับตายสองครับตายสูงแม่งสองคู่เลยแล้วก็คู่ต่อสองคู่ก็กินหมดเลยนะครับสำหรับเมื่อวานครับก็ ยกยกกันไปครับอ่ะวันนี้ครับค่ำคืนวันนี้เนี่ยก็ถือว่าบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว คู่แรกครับที่ผมอยากจะให้เข้าไปดูครับคือคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับนอริชซิตี้ครับอย่างที่ทราบกันครับว่านอริชกับลิเวอร์พูลเนี่ย head to head การเจอกันเนี่ยค่อนข้างที่จะกินขาดครับสำหรับลิเวอร์พูลครับแล้วก็เป็นทีมที่โดนลิเวอร์พูลยิงบ่อยมากๆครับ ซึ่งวันนี้นะครับถ้าเกิดถามถึงฟอร์มนะครับนอริชซิตี้เนี่ยฟอร์มอ่ะให้เอาจริงๆไม่มีทางสู้ลิเวอร์พูลได้หรอกครับถ้านับจากฟอร์มปกตินะครับซึ่งมัน ก็เห็นเห็นกันอยู่ครับอ่ะ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจริงๆราคาต่อเท่าไหร่ครับ วันนี้นี่บอลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้นี่เป็นบอลถ้วยนะครับเป็นบอลลีกครับครับซึ่งตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มครับแต่ผมก็อาจจะพอวิเคราะห์ได้ครับว่าตัวที่ลงเนี่ยน่าจะเป็นใครบ้างนะครับ อาทางด้านลิเวอร์พูลครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยต่อไม่เยอะครับแล้วก็ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ราคาหนึ่งลูกก็ราคาประมาณนี้ครับอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับแล้วก็จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดออกราคานี้มาเนี่ยผมว่าเจ้ามือเนี่ย แกลุ้นถึงขั้นที่จะ สามารถเสมอกับลิเวอร์พูลได้เลยนะครับในเวลานะครับสำหรับบอลถ้วยนะครับของลิเวอร์พูลวันนี้เนี่ยถ้าเกิดให้วิเคราะห์กันตามจริงครับแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นจะต้องส่งสำรองลงเพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยและเป็นบอลถ้วยเล็กซะด้วยครับทำให้วันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็มีแววครับที่จะส่งตัว เด็กๆหนูๆน้องๆเขาลงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าไอ้น้องๆที่ลงเนี่ยมันอาจจะเป็นใครครับ จริงๆเนี่ยไม่ต้องดูก็ได้ครับเดี๋ยวผมอ่ะวิเคราะห์ให้เลยดีกว่า ดูจากตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับใน กลุ่ม squad นะครับนักเตะทั้งหมดนะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยอ่ะ ผมจะบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยใครที่น่าจะได้ลงครับคนที่น่าจะได้ลงแน่นอนครับ ว่าเอเลียสลงไม่ได้นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าพวกนี้สามตัวตัดทิ้งออกไปเลยครับพวกนี้ไม่น่าจะได้ลงแน่นอนครับคนที่น่าจะได้ลงครับนั่นหนึ่งคนแน่ๆเลยคือทาคุมิมินามิโนะครับอันนี้น่าจะได้ลงครับส่วนทางด้านอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นดิว็อกโอริกีครับที่น่าจะได้ลงครับส่วนตรงกลางครับแน่นอนครับน่าจะเป็นนาบิลเกอิต้าครับเคอร์ติสโจนแล้วก็เป็นทางด้านของเจมส์มิลเนอร์ครับกองหลังครับแน่นอนก็ยังเป็นโคนาเต้ครับอาจจะได้จับคู่กับโจเอล โจโกเมสครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านของมิลเนอร์นะครับแล้วก็ขุนกลางสักคนลงครับอาจจะเป็นทางด้านของออกเล็กชัมเบอร์เลนครับที่ได้ลงเป็นหน้าเป้าวันนี้ มีอีกคนหนึ่งครับซึ่งดูจากตัวนะครับ คอตาซิมิการ์ดเนี่ย ทางซ้ายแน่นอนครับน่าจะได้จองครับสำหรับนัดที่ไม่ใช่ เกมอย่างนี้นะครับแต่ต้องบอกเลยครับนี่เล่นไม่แพ้ตัวจริงเลยครับซิมิการ์ดครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูจากขุมกำลังนะครับซึ่งเป็นทั้งนาบิลเกอิต้าครับ แล้วก็ อ่าเป็นเคอร์ติสโจนก็ดีครับเจมิลเนอร์เนี่ยคือมาตรฐานสูงครับเล่นได้ดีทุกนัดครับไม่แพ้ตัวจริงกันเลยทีเดียวส่วนโกทางวันทางวันนี้นะครับก็ไม่อาร์เดียนนะครับก็น่าจะเป็นลอริสคาริอุสนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเซนเตอร์เนี่ยก็น่าจะสับกันไปแต่ว่าดูแล้วถึงแม้ฟันไดจะไม่ลงครับก็คิดว่าน่าจะทำผลงานกันออกมาได้ค่อนข้างดีครับส่วนนอริชครับ ผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าตัวจริงลงแบบเต็มที่นะครับการเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสำรองครับทาคุมิมินามิโนะครับอันนี้รอโอกาสอยู่นะครับซึ่งไปเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันเล่นได้ดีมากครับเจอกับ ดีวอกโอริกีก็ ดีวอกโอริกีเนี่ย ถามว่าดีไหมครับ ก็บางนัดครับผีเข้าผีออกพูดไม่ได้ครับแต่ว่าผมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่กองกลางถึงกองหลังเนี่ยผมก็คิดว่าของลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะสู้กับทางด้านนอริชได้ครับซึ่งวันนี้เนี่ยราคาก็ต่อไม่ค่อยเยอะครับซึ่งผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลก็ยังคงดูที่จะผ่านไปได้ง่ายกว่าครับเพราะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยที่ไม่ได้ลงอย่างเช่นอามิทาคุมิมินามิโนะครับก็ต้องการเค้นฟอร์มของตัวเองออกมาครับซึ่งจริงๆเล่นดีอยู่แล้วครับพวกนี้เนี่ยเล่นดีอยู่แล้วครับสมิการ์ดเนี่ยแล้วเซนเตอร์เนี่ยคู่หลังเนี่ยจริงๆก็เล่นดีกันเกือบหมดเลยครับเท่าที่เล่นลงมามิลเนอร์ก็เล่นดีครับคือแต่ละคนเนี่ยเล่นดีหมดเลยเพราะฉะนั้นครับทำให้ลิเวอร์พูลปีนี้เนี่ยค่อนข้างดูดีถึงแม้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองครับผมก็เลยคิดว่าให้กด แต่จริงๆคู่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยมันบีบไปสูงมากๆเลยนะครับ มันบีบไปสูงมากๆซึ่งครึ่งแรกเนี่ย มีราคาลิเวอร์พูลต่อปอด้วยครับไอ้ราคาลิเวอร์พูลต่อปอเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแทบจะมีโอกาสยิงกันตั้งแต่ครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกเลย มันมีโอกาสแทบจะมีโอกาสยิงกันตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับสำหรับคู่ลิเวอร์พูลครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้เนี่ยผมมองว่าไปสูงดีกว่าครับ ให้ทั้งสูงให้ทั้งต่อเลยกันนะครับกับลิเวอร์พูลครับแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าวันนี้เนี่ยการเจอกับนอริชถึงแม้ว่าจะเป็นในบ้านนอริชก็ตามครับและนอริชจะเอาตัวจริงลงมาครบครับผมคิดว่าสกอร์เนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะยิง ถึงขั้นชนะได้เลย ได้เลยครับอ่ะตามนั้นโอเค ไปกันที่คู่ต่อไปครับคู่นี้เนี่ยน่าสนใจครับระหว่างคู่เชฟฟิลด์ครับ กับทางด้านของเอเวอร์ตันครับเชฟฟิลด์ครับทีม ทีมที่เพิ่งตกชั้นไปครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเพิ่งจะชนะทางด้านของแมนซิตี้มาด้วยนะครับเอ้ยเสมอกับแมนซิตี้ครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจริงๆก็เล่นได้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยแกก็เพิ่งแพ้ไปแค่นัดเดียวครับคือการแพ้กับเอเวอร์ตันครับวันนี้เนี่ยต้องเล่นบอลถ้วยครับต้องเจอกับนิวพอร์ตครับ ซึ่งราคาเนี่ยผมบอกเลยนะวันนี้ต่อน้อยมากๆครับการเจอกับเชฟฟิลด์ซึ่ง head to head ของแกสองคนเนี่ยเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่สามารถชนะได้แบบ one way ขับครับไม่ว่าจะไปหรือกลับครับ ก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันครับที่เล่นได้ดีกว่าเสมอครับ มันทำให้ค่อนข้างฉงนใจครับว่าทีมที่ชนะบ่อยขนาดนี้ทำไมมีราคาปอออกมาด้วยนะ อ่าจริงๆมันควรจะเป็นราคานี้เนาะ ราคานี้เป็นหลักครับแล้วก็น่าจะเป็นราคานี้เป็นรองแต่จริงๆเนี่ยถ้าให้ถามนะครับก็คือราคา ศูนย์จุด ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยมันก็มีแต่ว่ารองเชฟฟิลด์เนี่ยน้ำมันน้อยกว่าราคาต่อปออีกซึ่งแปลว่า แสดงว่าเชฟฟิลด์เนี่ยวันนี้เนี่ยถูกเต็งว่าจะสามารถยันเซาท์แฮมป์ตันได้อยู่ครับในน้ำที่น้อยกว่ากับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้ครับถ้าเกิด อย่างแย่นะครับเชฟฟิลด์เนี่ยจริงๆเชฟฟิลด์ฟอร์มดีแล้วนะครับเชฟฟิลด์เนี่ยพอหล่นลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพครับเชฟฟิลด์กลับกลายเป็นทีมฟอร์มดีเฉยเลยครับซึ่งเกมที่ผ่านมาครับเชฟฟิลด์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอาการค่อนข้างล่อแร่อยู่ครับแต่ว่าพอเริ่มปรับตัวได้ก็เริ่มดีขึ้นมาครับอ่าเนี่ยแพ้หนึ่งครับแพ้สองแพ้สามครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกมในบ้านก็สามารถชนะได้หกลูกครับและถ้าเกิดนับแต่เกมในบ้านนะครับ เชฟฟิลด์เนี่ยตัดลีกครับออกไปครับ เกมในบ้านตอนนี้เนี่ยแพ้เบอร์มิงแฮมครับแพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์ครับแล้วก็ชนะพีเตอร์โบโลแล้วก็เปสตันครับ จริงๆส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าก็ก็ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ดีมากครับแต่ว่าด้วยราคาที่มันออกมาอย่างนี้ครับผมเชื่อว่าคนน่า จะแห่แหนไปที่เซาท์แฮมป์ตันมากกว่าเชฟฟิลด์ครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มองว่าเชฟฟิลด์อาจจะสามารถยันไว้ได้นะครับสำหรับคู่นี้ครับ อ่ะไปกันต่อครับคู่ไหนดีล่ะ คู่นี้ดีกว่าครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างต่างกันมากเลยครับ ทำให้ดูแล้วเนี่ยน่าจะ easy ครับ เปตันครับเปตันเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าลีกครับสองนัดเนี่ยการเจอกับมอลแคมป์กับแมนฟิลด์เนี่ยทีมที่ต่างชั้นออกมาอีกทีหนึ่งเนี่ยโดนเปสตันถล่มยับเลยนะครับซึ่งวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เปสตันเนี่ยจะได้เจอทีมที่ต่างชั้นลงมาอีกหนึ่งระดับครับคือการเจอกับทีมจาก ดี หนึ่ง ครับคือเชลแนมครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของเชลแนมเนี่ยจริงๆถามว่าดีไหมก็ ก็ระดับหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ชนะเยอะขนาดนั้นครับหนักไปทางเสมอมากกว่าแล้วก็มีแพ้ด้วย คือเชลแนมเนี่ยก็เล่นดีในระดับหนึ่งครับแต่ว่าวันนี้ครับต้องมาเยือนทางด้านของเบส เปสตันนะครับซึ่งเปสตันเนี่ย เกมในบ้านเนี่ยผมมองว่าช่วงหลังสุดนะครับหกนัดเนี่ยเปสตันสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสี่นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเจอทีมที่อ่อนกว่าเนี่ยอ่อนกว่าตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับผมทำให้มองว่าวันนี้เนี่ย เปสตันเนี่ยจะสามารถถล่มได้เลยครับหนึ่งลูกครับมีอย่างน้อยครับแล้วก็นับถึงลูกสองลูกสามได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผ่านคู่เปสตันไปแล้วครับคู่หนึ่งครับ ไปกันอีกคู่หนึ่งครับคือคู่ของ ทางด้านของ อ่ เบอร์ลี่ครับดูเบอร์ลี่ดีกว่า อย่างที่เราทราบกันครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยบอลพวกบอลถ้วยเนี่ย ทีมที่มาจากพรีเมียร์ลีกครับมักจะทำผลงานได้ดีเด่นดีเยี่ยมยิงถล่มยิงเละยิงยับครับ ตลอดครับเวลาเจอในลีกครับครับซึ่ง มัน ประจวบเหมาะพอดีเลยครับกับเบอร์ลี่ครับที่ฟอร์มตอนนี้เนี่ยอาการแย่มากครับคือรูปเกมเนี่ยการเจอกับอาร์เซนอลไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับถ้าพูดตามตรงเนี่ยเล่นได้สูสีหรือว่าเล่นได้ดีกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำแต่ว่าผลสกอร์ที่จบออกมาเนี่ยไม่เป็นใจสักเท่าไหร่อาการเจอกับเอเวอร์ตันครับรูปเกมวันนั้นเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเบอร์ลี่เนี่ยก็เล่นได้ดีครับแล้วก็นำทางด้านเอเวอร์ตันก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยแล้วก็มาโดนรัวสามลูกครับตอนท้ายเกม เพราะฉะนั้นครับเกมในบ้านเนี่ยจริงๆเบอร์ลี่เนี่ย แพ้ไบรตันก็ไม่น่าเกลียดนะแพ้ลิเวอร์พูลก็ไม่น่าเกลียดครับ นัดที่แล้วก็เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันนี้เนี่ยได้เล่นครับ ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอกับทีมที่ค่อนข้างอ่อนกว่าอย่างโรสเดลครับซึ่งต้องมาเยือนในบ้านของเบอร์ลี่นะครับวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีแววนะครับที่เบอร์ลี่อาจจะต้องเรียกความมั่นใจครับทำให้อาจจะต้องใส่ตัวเต็มครับใส่เต็ม max ใส่เต็มเหนียวครับใส่เต็มที่ครับต้องเอาให้เน้นครับวันนี้ครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยเบอร์ลี่เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจครับสำหรับการลงเงินในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูฟอร์มของโรสเดลก่อนนะครับ โรสเดลเนี่ยออลีกครับครับนัดที่แล้วชนะอ่า ชูบิลลี่ครับแล้วก็ฮาโลเกตทาวครับและการเล่นใน ดี สอง เนี่ยถามว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะ บอกได้ว่าดีก็ดีนะสำหรับโรสเดลครับมีแพ้หลุดแพ้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นครับนอกนั้นโรสเดลเนี่ยก็สามารถชนะได้หมดครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเปิดสูงต่ำมาก็ค่อนข้างเยอะครับแต่ตัวผมเนี่ยค่อนข้างเชื่อนะครับว่าทางด้านของเบอร์ลี่นี่น่าจะสามารถชนะไปได้สองลูกเป็นอย่างต่ำนะครับ เบนฟอร์ดนี่ก็เป็นพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งนะครับที่ต้องเจอกับทีมที่ต่ำกว่านะครับแต่ว่าคู่นี้ต่อแพง ต่อแพงมากเลยเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อย ที่จะสนใจสักเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยชอบ บอลต่อที่มันแพงจนเกินไป ซึ่งจริงๆเนี่ยถามว่าใครต่อแพงอีกตัวหนึ่งไม่ต้องถามนะครับมันคือ ไอ้บ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอุ้ยแต่ฟอร์มโอเดมแย่มากเลยนะครับถ้าดูดูจากฟอร์มจริงๆเนี่ย อุ้ยดูไปดูมาเริ่มน่าสนใจครับ เบนฟอร์ดครับ ลองมาดูกันหน่อยดีกว่านัดที่แล้วเนี่ยชนะทางด้านฟอเรสต์กินไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ฟอร์มเนี่ยเบนฟอร์ดครับได้เล่นเกมในบ้านเนี่ย ถ้าเกิดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาได้เล่นในบ้านเพียงแค่สามนัดเท่านั้นครับ สองนัดในนั้นครับมีลีกครับหนึ่งนัดครับคือการชนะไปฟอเรสต์กินไปถึงสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ ด้วยนะ แล้วก็แพ้ไบรตัน หนึ่งศูนย์ ครับนัดที่แล้วก็สามารถชนะบูแฮมตันได้สองประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งเบนฟอร์ดเนี่ยดูแล้วเกมในบ้านเนี่ยอ่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ครับส่วนทางด้านโอแดมครับอย่างที่เราเห็นกันตั้งแต่เมื่อกี้ครับว่าตัวเลขเนี่ย โอ้แพ้บ่อยมากครับและยิ่งเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดครับว่าโอแดมเนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับกับเกมออกไปเยือนนะครับ อ่าถ้าเกิดตัดนัดกระชับมิตรออกไปนะครับโอแดมเนี่ย ในช่วงหลังเนี่ยแปดนัดเลยใช้คำว่าแปดนัดเลยชนะได้เพียงแค่สามครับและนอกจากนั้นไม่มีเสมอด้วยครับเป็นการแพ้ทั้งหมดครับ ซึ่งการพอมามองในนัดนี้นะครับ การจะมองว่าจะเป็นสามนัดหรือว่าไอ้เจ็ดนัดที่เหลือนะครับก็มองว่าน่าจะเป็นเจ็ดนัดที่เหลือครับที่วันนี้โอแดมน่าจะมีผลสกอร์ประมาณนี้ครับทำให้วันนี้เนี่ยผมมองว่าด้วย เกมนอกบ้านที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับของโอแดมนะครับเจอกับเกมในบ้านของเบนฟอร์ดนะครับถึงแม้อาจจะมีตัวสำรองปะปนกันบ้างครับแต่ผมเชื่อว่าเบนฟอร์ดหนึ่งลูกก็น่าจะมีครับแล้วก็ตามหาเม็ดสองอย่างแน่นอนครับอ่ะ ไปกันต่อครับสองคู่ครับวันนี้เอ้ยหลายคู่แล้วแหละแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันทีหลังนะครับว่าวันนี้เราจะให้อะไรกันจริงๆจังๆครับอ่ะเรามาดูกันอีกคู่นึงครับ คู่ระหว่างอินเตอร์มิลานครับแล้วก็คู่อตาลันตาด้วยครับวันนี้มีบอล นัดตกค้างนะครับสำหรับอิตาลีครับมีสเปนด้วยถามว่าดีบอลเยอะไหมก็เริ่มเยอะแล้วล่ะถ้าดูจากเมื่อกี้เหมือนไม่เยอะนะ อ่ะมาดูกันดีกว่าครับอินเตอร์มิลานเจอกับฟิออเรนติน่าครับเกมนอกบ้านครับฟิออเรนติน่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับถึงจะบอกว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยเป็นทีมที่ เริ่มที่จะแย่ขึ้นมาเลยครับเริ่มไม่ใช่ทีมใหญ่มาเป็นพักหนึ่งเลยนะครับสำหรับฟิออเรนติน่าครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับแม้จะต้องเจอกับอินเตอร์มิลานก็ตามครับอ่ะส่วนตัวครับมาดูครับราคาเสมอเนี่ยราคาพวกนี้เนี่ยราคาเสมอกับอินเตอร์มิลานในช่วงหลังๆเนี่ยผมมองว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างแปลกอยู่แล้วครับส่วนอินเตอร์มิลานต่อ ศูนย์จุดห้า ก็ไม่ยิงครับต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ไม่ยิงครับต่อหนึ่งลูกเพิ่งจะมายิงครับ วันนี้เนี่ยราคาของอินเตอร์มิลานเนี่ยต่อค่อนข้างที่จะไม่แพงครับ แล้วก็ถ้านับฟอร์มของอินเตอร์มิลานนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มอินเตอร์มิลานค่อนข้างดีครับ เนี่ยวันนี้มีถึงต่อปอเลยด้วยซ้ำ อ่ะ ส่วนตัวผมครับผมมองว่าจริงๆเนี่ยฟิออเรนติน่าเนี่ยปีนี้ก็ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่นะครับนี่ดูฟอร์มนะครับสี่นัดนะครับมีการแพ้เอเอสโรม่าเพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็ชนะโตริโนชนะอตาลันตาชนะเจนัวครับฟอร์มดีมากๆครับสำหรับทางด้านของฟิออเรนติน่าส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานครับจริงๆถามว่าฟอร์มดีไหมปีนี้ผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะครับการเสมอนับซัมโดเรียเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุทางลูกหนังเกิดขึ้นได้ครับเจอเวโรนาชนะครับเจอเจนัวชนะ เจอเรอัลมาดริดครับแพ้ตอนท้ายเกมซึ่งก็มองว่าไม่แปลกแล้วก็เล่นได้ดีด้วยแต่ต้องบอกว่านั่นคือเกมในบ้านของอินเตอร์มิลานนะครับ พอเรามองกลับไปสองนัดนะครับการออกไปเยือนซัมโดเรียเนี่ยก็โดนซัมโดเรียยิงได้ถึงสองประตูนะครับเจอเวโรนาก็โดนยิงได้ถึงหนึ่งประตูด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นมีปัญหาครับในเกมรับครับในการออกไปเยือนนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับ อ่าพอมาดูทางด้านของฟิออเรนติน่าครับก็อย่างที่ทราบกันว่าเมื่อกี้ฟอร์มเนี่ยดีมากๆครับสำหรับฟิออเรนติน่าครับสี่นัดเนี่ยเสียทุกนัดครับ <laughs> เสียประตูทุกนัดให้ตายเถอะพวกคุณ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ครับ คือฟิออเรนติน่าเนี่ยเสียประตูบ่อยจริงๆเลยครับ ดูครับ ดูเจออตาลันต้าก็เสียประตูครับ เจอเจโนก็เสียครับ เจอโตริโน่ครับ ที่สำคัญเลยครับ สกอร์สูงเนี่ยมันเปิดมันกินมาห้านัดแล้วด้วยครับ ทำให้วันนี้เนี่ย ผมกับมีความคิดที่เบ้ไปทาง อินเตอร์มิลานมากครับ แต่พอมาดูราคาโดยรวมครับ ไอ้คู่ที่เปิดราคาแข็งสุดเนี่ยมันเป็นอตาลันต้าเฉยเลยครับ ทั้งที่อตาลันต้าเนี่ยนัดที่แล้วทำไว้แสบมากนะครับ ให้แม่งไปต่อ หนึ่งจุดห้า ครับ แม่งเสือกจบแค่ลูกเดียวครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องเอาคืนกับมันหน่อยครับ อ่ะ คู่นี้เนี่ยจริงๆ โอ้โห ผมอยากให้ลองฟิออเรนติน่านะ แต่จริงๆผมก็อยากให้สูงด้วย อ่ะ ผมขอตัดใจแล้วกันนะครับ ให้ฟิออเรนติน่าครับ ในวันนี้ครับ เป็นราคา ลองฟิออเรนติน่านะครับ ศูนย์จุดห้า เลย โอ้โห จริงๆ ใช่ครับ จริงๆ ราคาเนี่ยบังคับให้อินเตอร์มิลานต่อเพียงแค่ปอเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นครับผมให้ไปที่ฟิออเรนติน่าครับ อ่ะ อีกคู่หนึ่งครับ ที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทำมาได้เจ็บแสบมากครับสำหรับทางด้านของอตาลันต้าครับ วันนี้ครับผมต้องเอามันคืนให้ได้ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ Head to Head ครับ มันบอกอะไรครับ Head to Head บอกว่าให้เรากดสูงครับ นี่ครับ Head to Head ของมัน สิบ นัดนะครับ ใช่ป่าวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นัดครับ มีหลุด ลงต่ำเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นครับ แล้วก็คู่นี้ครับเจอกันทีไรครับ ยิงกันบรรลัยไส้ทุกทีเลยครับสำหรับทางด้านของอตาลันตาและซาซูโอโรครับ นัดที่แล้วครับ จริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าราคาเนี่ย <coughs> มันควบมามากๆเลยนะครับ คือราคาของทางด้านของอตาลันตาเนี่ยอตาลันตาจะเป็นทีมที่ยิงออกมาได้สูงค่อนข้างบ่อยครับ จบสูงสูงสูงแล้วก็ต่ำครับ พอต่ำนัดหนึ่งปุ๊บก็ไปสูงสูงสูงใหม่แล้วก็มาต่ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มันก็เข้าคิวถึงวันนี้ที่น่าจะเป็นสูงนะครับ ส่วนทางด้านของเอ่อซาซูโอโร่ครับซาซูโอโร่เนี่ยเป็นทีมที่สูงกับต่ำเนี่ยพอๆกันเลยครับ สูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำสลับกันไป แต่ว่านัดที่แล้วเนี่ยซาซูโอโร่เป็นต่ำนะครับ แล้วก็ซาซูโอโร่เนี่ยยังไม่เคยมีต่ำสามนัดติดเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นครับนัดนี้เนี่ยจริงๆซาซูโอโร่ครับมองว่ายังไงครับ ซาซูโอโร่ครับตอนนี้ฟอร์มเนี่ยชนะเวโรนามา สามสอง ครับเสมอกับซามโดเรียครับแล้วก็ แพ้โรม่าไม่น่าเกลียดครับแต่การแพ้โตริโน่เนี่ยผมค่อนข้าง คิดได้ว่ามันก็แย่พอสมควรนะครับไหนดูโตริโน่ก่อน ก่อนที่จะกล่าวหาโตริโน่ครับนั่นแหละครับ คือโตริโน่เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ชนะสองครับแพ้สองก็ไม่ใช่ทีมที่ฟอร์มดีอะไรครับส่วนทางด้านซาซูโอโร่เนี่ยไปพลาดแพ้เองครับ ทำให้ฟอร์มเนี่ยผมว่ามันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอ่ะ แล้วก็จากนัดที่แล้วเนี่ยคืออตาลันต้าเนี่ยเจอกับซันตาลีน่านะครับคือเกมลุกเนี่ยเริ่มกลับมาค่อนข้างดีแล้วนะครับดีเหมือนเดิมแล้ว ปัญหาคือพอเกมลุกมันกลับมาดีเนี่ยเกมรับมันค่อนข้างแย่ครับแล้วฟอร์มก็ค่อนข้างแย่ด้วยอย่างที่ผมทราบไปอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าการเจอกับซานตาลีน่าเนี่ยที่จริงๆถ้าเกิดยิงซานตาลีน่า สองศูนย์ สองศูนย์ ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องคิดจะไปยิงใคร สองศูนย์ แล้วนะ คือนี่คือทีมที่กากที่สุดในกันโชซีเรียอาในปีนี้เลยครับถึงแม้จะมีฟองริเบอรี่ก็ตามครับแต่ว่าด้วยเกมรับเนี่ยซานตาลีน่าเนี่ยกากจริง แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยถามว่ามันมีโอกาสที่จะ สองศูนย์ ไหมมันก็นัดที่แล้วก็มีนะครับแต่ว่า ไอ้สปาคอต้าครับมันโง่ยิงจ่อๆครับบอลมันกระเฉาะมาเข้าทางครับมันดันแปรเท้าออกยิงออกไปเองเฉยเลยครับทำให้คู่นั้นเนี่ยเรา ขออภัยครับเมื่อกี้ไม่ดับครับอ่ะมาต่อกันดีกว่า อตาลันต้าครับวันนี้เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันครับว่าจริงๆเนี่ย ก็จริงๆก็ต้องเน้นนะครับเพราะว่าเป็นเกมในบ้านของตัวเองด้วยครับถึงแม้ว่าการเจอกับซาซูโอโลครับอตาลันต้าเนี่ย จริงๆ head to head ดูดีมากเลยนะครับอตาลันต้าสามารถชนะซาซูโอโลได้แบบต่อเนื่องมากๆเลย คือต่อเนื่องในที่นี้เนี่ยคือเนี่ยจากสิบเอ็ดนัดนะครับ ชนะได้ถึงเก้านัดครับ มันเป็นผลงานที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ head to head เจอกันเนี่ยโคตรจะดีครับแล้วเป็นทีมที่แพ้ทางโดยเฉพาะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมขอดูตัวอีกทีนึงครับว่าวันนี้เนี่ยเผื่อจะมีใครหายเจ็บเข้ามาเพิ่มได้ครับ สำหรับทางด้านของ อตาลันต้าครับ เปลี่ยนไปไหนของกูเนี่ย ไหนดูซิ โอ้ วันนี้ครับในที่สุดครับ มาเตนโดรูนครับก็จะได้กลับมาสักทีครับสำหรับกองกลางครับตัวขยันครับแล้วก็เป็นตัวหลักสำหรับอตาลันต้าครับโอ้ผมโล่งใจมากเลยครับนัดที่แล้วเนี่ยกลางเนี่ยคนรั่วมากๆเลยครับแล้วก็วันนี้ครับมันจะยังเข็นไอ้สปาคอต้าลงอีกหรือเปล่าครับนัดที่แล้วเจอการเล่นไปเนี่ยผมได้ปวดหัวเลยครับ แต่จริงๆเนี่ยด้วยเกมรุกนะครับยังเล่นได้ค่อนข้างดีครับโรบินโกเซนครับ มีโอกาสโคตรเยอะครับนัดที่แล้วครับแต่ว่ามันต่อแพงไปหน่อยครับวันนี้เนี่ยผมมองว่าการต่อแค่ลูกเดียวเนี่ยแล้วก็การเจอกับทางด้านของซาซูโอโร่เนี่ยที่ฟอร์มกำลังเป็นอย่างนี้นะครับผมขออีกครั้งหนึ่งครับขอเชื่อในศรัทธาแล้วก็ขอไปที่อตาลันต้าแล้วไปที่สูงอีกรอบหนึ่งครับเพื่อเอาคืนแม่งทั้งคู่เลยครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเอาจริงๆเนี่ย คือกันโชเซเรียอานะครับเปิดมาถ้าถามว่าคู่ไหนที่ดูแล้วน่าจะยิงกันสูงที่สุดคืออินเตอร์มิลานกับฟิออเรนติน่านะครับแต่จริงๆเนี่ยเปิดสูงต่ำมาก็ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรครับกลับกลายเป็นไอ้คู่บ้านี่ครับมันเปิดสูงต่ำมาถึงสามลูกครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอ๋อ เอางี้ดีกว่าให้ต่อดีกว่าผมไม่ให้สูงแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดนมาสองหัวอีกเอาครับ วันนี้เรามาสรุปกันเลยดีกว่าเอาก่อนสรุปครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวยังมีตัวที่น่าสนใจอีกนิดๆหน่อยๆครับ แอตเลติโกมาดริดครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นเราบ่อยมากครับ คือเอาง่ายๆว่าทุกครั้งที่ผมให้นะครับผมจะจำได้ว่าผมให้อะไรไปบ้าง อ่ะแน่นอนครับ ไอ้วันที่เจอปอร์โต้เนี่ยผมไม่ได้ให้ครับไอ้วันที่เจอบิลเบาเนี่ยผมให้ครับ ไอ้วันที่เจอเบียริวผมก็เอ้ยผมให้ป่าวะ เบียริวเหมือนจะไม่ได้ให้เนาะ เบียริวไม่ได้ให้ครับแต่นัดเนี้ยให้ครับจำได้ครับเพราะมันชนะท้ายเกมครับแล้วนัดนั้นก็ให้ย้ำ ให้ย้ำในกลุ่มไปนะครับ แล้วก็นัดที่เหลือเนี่ยก็ไม่กินเลทครับเจอเอลเช่เนี่ยให้ไปจำได้ครับตอน หนึ่งจุดห้า แล้วไม่กินครับกินแค่ลูกเดียวอ่าจำได้ครับแต่ถ้าเกิดนับโดยรวมแล้วนะเจอปอร์โต้เนี่ยก็เหมือนจะให้ไปนะก็ตายสามนัดครับกินสองนัดก็ ก็ยัง ไม่ใช่สิให้ไปสามครับ ให้ไปสี่ครับแล้วก็กินแค่หนึ่งเองแล้วก็ตายมาสามรอบเลย สำหรับคู่แอตเลติโกมาดริดครับ ทำให้วันนี้เนี่ย คือวันนี้เนี่ย คือถามถามเลยนะครับว่า เราเนี่ยเจ็บกับแอตเลติโกมาดริดมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูฟอร์มของเกตาเฟ่นะครับเกตาเฟ่แพ้บาร์เซโลนา สองหนึ่ง ครับแพ้เซบีย่า หนึ่งศูนย์ ครับแพ้บาเลนเซีย หนึ่งศูนย์ ครับแพ้เอลเช่อีกครับแพ้ราโยบาเยกาโน่ครับนี่คือทีมที่แพ้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับทีมที่อ่ะชนะบ้างไม่ชนะบ้างครับอย่างแอตเลติโกมาดริดครับ ใช่ครับผมบอกได้เลยว่า มันกินมันทำเราเสียเป็นเยอะก็จริงครับแต่ถ้าถามว่าถ้ามันจะชนะใครได้แบบนิ่มๆครับมันก็ควรจะต้องเป็นเกตาเฟ่หรือเปล่าครับเพราะเกตาเฟ่เนี่ยฟอร์มมันแย่ขนาดนี้แล้วนะครับ และคือมันแย่ขนาดนี้เนี่ยโค้ชมันยังคนเดิมนะครับทุกอย่างมันยังเป็นเหมือนเดิมครับ ทำให้นี่ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นโอกาสทองครับสำหรับการเอาคืนคู่แอตเลติโกมาดริดครับ ไหนวะแอตเลติโกมาดริดต่อเท่าไหร่วะ ขอดูหน่อย ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อีกแล้วครับ โอ้โหราคานี้ให้ตายเถอะ เกลียดเหลือเกินครับต่อสักหนึ่งก็ได้เว้ย เออทีมมันแย่ขนาดนั้นแล้วนะเว้ย โอ้โหเหลือเชื่อเลยครับแอตเลติโกมาดริด มึงต่อราคานี้มา สามสี่ รอบครับผมจำได้เลยไอ้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยแล้วโดนแม่งทุกทุกรอบเลยครับ แต่วันนี้มัน ถ้าเกิดให้พูดถึงเกมเยือนครับ คือเกมเยือนน่ะแน่นอนครับว่าราคาที่มันเคยต่อแพงอ่ะมันจะต่อน้อยลงมาครับอันนี้เป็นหลักธรรมชาติครับหลักธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นการออกเยือนครับแต่ว่าเกตาเฟ่เนี่ยฟอร์มมันแย่จริงครับ คืออย่างน้อยๆครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดมองในอีกมุมหนึ่งครับคือราคาต่อหนึ่งลูกเนี่ย เอ้ยราคาต่อ ศูนย์จุดห้า เนี่ยคือมันปล่อยน้ำแบบไม่ให้กดเลยนะ คือถ้าเกิดมองในนัดก่อนเนี่ยน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยังพอเอ้ย ศูนย์จุดห้า ยังพอกดได้นะแต่ว่านัดนี้เนี่ยน้ำหกสิบเนี่ยผมถือว่าน้ำเหี้ยน้ำเหี้ยเลยครับ น้ำไม่ดีครับกดไม่ได้ แล้วก็น้ำเจ็ดสิบเนี่ยยังพอได้ถึงแม้จะบอกว่า <laughs> ต่างกันสองบาทเนี่ยเออแต่จริงๆผมมองว่าน้ำเจ็ดสิบมันยังดูดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับคือถามว่ากด ศูนย์จุดเจ็ดห้า น้ำมันดีครับแต่ว่าถ้าเกิดจะกดน้ำเต็มต้องกดหนึ่งลูกครับ วันนี้ครับอ่ะผมยอมเลยครับ ยอมสถิติแย่กับมันอีกวันหนึ่งอ่ะ ขอไปแอตเลติโกมาดริดครับถ้าไม่ชนะวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะชนะนัดไหนแล้วครับผมไม่รู้จะ ไม่รู้จริงๆครับว่ามึงควรจะต้องชนะนัดไหนครับแอตเลติโกมาดริดครับขอไปอีกหนึ่งครั้งครับ อ่ะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะให้อะไรกันบ้างครับ มาครับเปิดมาปาบเข้ามา คู่แรกครับที่อยากให้ไปคือเบอร์ลี่ครับ เบอร์ลี่เนาะ ต่อ หนึ่งจุดห้า ครับคู่นี้น่าจะ easy แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมก็ชอบที่เปตันนะครับเปตันผมเชื่อว่าตอนหนึ่งลูกน่าจะมี อ่า แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยผมก็มองไปที่ จริงๆเบนฟอร์ดก็น่ามีนะ ขอเบนฟอร์ดอีกคู่หนึ่งแล้วกัน อ่ะเบนฟอร์ดครับต่อสองครับ หนึ่งจุดห้า ที่ขึ้นมาอ่ะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองว่ายังไงมันเจอนอริชคือนอริชมันแพ้ทางครับ ยังไงมันก็โดนครับ ลิเวอร์พูล ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ อ้าวลองฟิออเรนติน่าครับ จริงๆฟิออฟิออเรนติน่าเนี่ยผมว่าราคาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะ คือ ผมว่ามีสิทธิ์อาจจะโดนอยู่ แล้วก็อตาลันตาครับ อตาลันตาอ่า ไอทีมที่มันเคยเล่นเราวันนี้เราจะเอาคืนแม่งทั้งหมดครับ แอตมาดริดครับ ไอ้เหี้ยให้ไปให้มาเยอะเฉยเลย เอ้า กี่คู่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดคู่ครับเอาไปเลยเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับวันนี้ คู่ที่อยากให้แบบ มาร์คหัวไว้เลยครับอตาลันต้าเนี่ยจริงๆผมคิดว่า head to head เนี่ยมันดูดีนะแต่ผมมองว่าอะไรที่มันน่าจะกินง่ายที่สุดมันน่าจะเป็นแอตมาดริดครับเพราะอย่างที่ทราอย่างที่บอกไปครับว่าเกตาเฟ่เนี่ยฟอร์มมันแย่จริงคือมันไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วไงถ้ามึงไม่ชนะเกตาเฟ่เนี่ยบอกเลยมึงไม่ควร ชนะใครอีกต่อไปแล้วเอาจริงเอาไปครับวันนี้เจ็ดคู่ครับ ก็ให้ได้ลุ้นได้รับชมกันนะครับกับค่ำคืนวันนี้ครับอ่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกยอดการรับชมครับทุกยอดวิวครับแล้วก็เช่นเคยนะครับไม่ต้องกลัวการคอมเมนต์นะครับการคอมเมนต์เนี่ยเป็นการพูดคุยกันครับเราไม่เห็นหน้ากันไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรทั้งสิ้นครับเราสามารถพูดคุยกันได้ครับสามารถแนะนำกันได้ครับว่าช่องควรจะต้องทำไปในแนวทางไหนครับหรือว่าอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมจากช่องเนี่ยก็สามารถพิมพ์กันไปได้ใต้คอมเมนต์ครับเอาครับวันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กแล้วก็ TDED เก้าสิบเก้า ครับก็ขอลาไปก่อนขอฝากกลุ่มทีเด็ดไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มทีเด็ดอยู่ร่วมกันครับแบบพี่น้องครับก็สามารถคลิกลิงก์กันได้ใต้ล่างครับคลิกทางด้าน Facebook ครับก็ขอวิธีการสมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับอ่ะเดี๋ยวจะหาว่ามาหลอกกันเข้ากลุ่มอีกอ่ะวันนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกการรับชมครับขอบขอขอขอบคุณจริงๆครับอ่ะวันนี้ผมแอดมินลุงเบิร์กครับและ TDED เก้าสิบเก้า ขอตัวลาไปก่อนครับไว้ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับขอให้ร่ำรวยครับกับในคืนวันนี้นะครับกับทีเด็ดเจ็ดตัวนะครับเอาครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ